และนี่ก็คือข่าวคราวเรือธงของ Sony ล่าสุดของปีนี้ สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกคนวันนี้นะครับเสิร์ชเสิร์ชนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า Sony นะครับเจ้า Sony Z Ultra เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leak นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ยหลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีนึง คือสำหรับแฟนๆของ Sony เองเนี่ยนะครับก็น่าจะตื่นเต้นกันพอสมควรนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยข่าวของทาง LG เองเนี่ยที่เขาเองเนี่ยก็เพิ่งได้ปิด ตัวลงไปนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตลาดสมาร์ทโฟนนะครับเขาจะเลิกเล่นตลอดกาลนะครับแล้วก็จะไป มุ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้ามากกว่านะครับทุกคนเนี่ยอาจจะตื่นเต้นในเรื่องของ Sony ว่าเอ้ย คือสำหรับคนที่ติดตามข่าวของ Sony เนี่ยก็จะรู้ว่าทาง Sony เองเนี่ยเมื่อปีที่แล้วนะครับเขาก็มีการปลดพนักงานออกถึงครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ 2,000 คนนะครับในปีที่แล้วเลยนะครับ เลยเป็นที่น่ากังวลว่าเฮ้ย มือถือของทาง Sony เนี่ยจะมียังมีการผลิตอยู่อีกไหมนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นข่าวดีเลยนะครับเพราะว่าจากทาง Sony เองเนี่ยได้เปิดเผยนะครับยอดการขายมือถือโดยเฉพาะกำไรนะครับ ในรอบนี้เนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคมนะครับของปีที่แล้วเนี่ยถึงเดือนมีนาคมของปี 2021 นี้นะครับทาง Sony เองเนี่ยได้กำไรไปถึง 254.9 ล้าน US ดอลลาร์นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าตีเป็นมูลค่ากำไรเนี่ยคือสิ่งที่เขาได้กำไรมาเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาได้มาจากการที่ลด cost การผลิตนะครับหรือว่าการ operating ต่างๆหรือว่าการที่ ปลดพนักงานออกนะครับตรงนั้นเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ทำให้มือถือสมาร์ทโฟนของ Sony เนี่ย ได้กำไรขึ้นมานะครับแล้วก็ด้วยข่าวล่าสุดเนี่ยนะครับ ส่งตรงมาจากทางเว่ยโป๋เลยนะครับคือต้องขอขอบคุณทางคุณแซกบัคนะครับเขาก็มีการ โพสต์แบบทีเล่นทีจริงนะครับว่า Hello Xperia Z Ultra นะครับทุกคนเนี่ยน่าจะรู้ว่าเจ้าตัว Z Ultra หรือว่ารุ่นของ Ultra ในปี 2021 นี้เนี่ยมันก็คือ รุ่นเรือธงนะครับดังนั้นเนี่ยในปีนี้เนี่ยหรือว่าถ้าจะให้คาดการณ์จริงๆเนี่ยน่าจะเป็นช่วงของปลายปีนะครับหรือว่าเป็นช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยพวกเราเองเนี่ยสาวกอารยธรรมเนี่ยอาจจะได้เห็น Sony Z Ultra ก็เป็นได้นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยข่าวตรงนี้ก็ดันมาเชื่อม